จากตอนที่ สี่ ที่ได้ทิ้งปมปริศนาไว้มากมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใครกันแน่ที่เป็นอัศวินซูซี่จะมีบทอลังการแค่ไหนในอนาคตคริสจะเอายังไงต่อกับเราแล้วทำไมแซนถึงมาอยู่ในบ้านและคำทำนายสุดท้ายของ Deltarune คืออะไรกันแน่ คิดว่าผมน่าจะมีคำตอบให้คำถามเหล่านั้นได้บ้างนะ ว่าตอนจบของ Deltarune คืออะไรกันแน่ ตอนจบของ Deltarune หรือว่าตอนจบของคำทำนายเนี่ยมันมีความเป็นไปได้เยอะมากๆจากบทแรกที่ผมทำสำหรับไว้คลิปนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ทั้งซูซี่อาจจะกลายเป็นมังกรที่เราจะต้องต่อกรกับเธอในตอนสุดท้ายหรือคริสจะตุยหรือว่าเสียแขนไปซึ่งมันมีทฤษฎีเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะแต่ผมค่อนข้างที่จะกล้าพูดแล้วก็กล้า bet กับสิ่งที่ผมจะนำเสนอให้พวกคุณ เมื่อความสิ้นหวังสูญสิ้นไปกับเรื่องราว โศกนาฏกรรมอย่างสุดท้ายจึงปรากฏขึ้น เพื่อจะช่วยทั้งพิภพมีเพียงทางเดียว ผนึกอาณาจักรให้สูญสิ้น จากนั้นจึงช่วยโลกใบนี้ได้ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ The Grand Fountain หรือ Dark Fountain ที่เป็นบ้านของเราเซ่หรือบ้านของทุกๆคนเนี่ยจะต้องถูกผนึกในตอนจบนั่นเองส่งผลทำให้เราเซ่และทุกๆคนเนี่ยครับหายไปนั่นคือเหตุผลที่ทีท่าของซูซี่ถึงได้ไม่พอใจกับคำทำนายเอามากๆนั่นคือเหตุผลที่เราเซ่ถึงได้ซาบซึ้งกับความใจดีของซูซี่ ไม่ใช่แค่เพราะว่าเธอเป็นห่วงเราเซ่ แต่เป็นห่วงทุกคนไม่ว่าจะแรนเซอร์ควีนเทนน่าเพราะสำหรับซูซี่แล้วมันเปรียบเสมือนบ้านเสมือนเราเพื่อนๆของเธอซูซี่คงไม่ยอมให้ที่ที่เธอรักต้องสูญหายอย่างแน่นอน และผมเองก็มีหลักฐานที่จะสนับสนุนในทฤษฎีนี้ว่าจากบทพูดในตอนเริ่มของตอนที่ สาม และตอนที่ สี่ ที่เราเซ่พยายามจะปัดให้ซูซี่ไปหาเพื่อนจริงแล้วลืมๆเขาไปและการเล่าว่าชาวแห่งความมืดไม่ควรได้รับความดูแลอะไรมากมายจากชาวแห่งแสงและบวกกับที่เราเซ่นั้นได้เล่าว่าตัวเองรู้อยู่แล้วว่าตอนจบของคำทำนายนั้นจะเป็นอะไรทำไมพฤติกรรมของเราเซ่เนี่ยไปในทางสิ้นหวังและคอยบอกให้ซูซี่นะครับเลิกเป็นห่วงเขานั่นเอง แต่ถึงแบบนั้นก็ยังคงมีปัญหาที่คาใจอยู่อย่างหนึ่งไม่ใช่ว่า Castle Town มันคือน้ำพุที่ทำให้โลกมันสมดุลหรอกเหรอเพราะกฎของ Deltarune เนี่ยความมืดและแสงนะครับควรจะมีเท่าๆกันเรื่องนี้ผมขอเดาไว้ว่าในตอนที่ห้านะครับจะมีการขยายกฎของน้ำพุมากขึ้นเพราะเดิมทีตอนที่ห้าเนี่ยควรจะมาออกพร้อมกันกับตอนที่สามและตอนที่สี่และยิ่งในตอนที่สี่ที่เป็นการนำไททันมาเป็นบอสเนี่ยผมคิดว่าตอนห้าน่าจะเป็นการขยายเรื่องราวของน้ำพุและชาวแห่งความมืดเพิ่มเติมด้วยเพื่อที่จะเอามาขยายบทความของไททันนั่นเองและการขยายในเรื่องของน้ำพุหรือว่าความมืดในตอนที่ห้าเนี่ยก็อาจจะเป็นการบอกสาเหตุได้ด้วยเหมือนกันว่าทำไมการปิด Dark Fountain ที่ Castle Town เนี่ยถึงเป็นไปได้แล้วก็ มันไม่ได้ทำให้โลกเสียสมดุล แล้วข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะบอกผ่านข้อมูลการสืบสวนของแอสกอร์ที่ทำอย่างลับๆมาโดยตลอด อาจจะกลายเป็นดักเนอร์มาบอกเราทีหลังก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะผ่านตัวกระดาษหรือตัวดอกไม้ที่แกชอบคุยอยู่บ่อยๆนั่นเอง และด้วยกฎหมายที่ได้มาจากตอนที่ ห้า ก็อาจจะขยายความของตัวน้ำพุได้ อาจจะทำให้มีเบาะแสหรือข้อมูลสำคัญในการสนับสนุนครับว่าทำไมถึงปิด Dark Fountain ที่ Castle Town ได้แล้วไม่ได้ทำให้โลกแตก หรือถ้าเอาที่มีอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็คือจากที่เราเซ่เล่าในตอนที่ สอง ว่าหากน้ำพุมีจำนวนมากจนปกคลุมทั้งท้องฟ้าแล้วเนี่ยจะก่อให้เกิดเหตุการณ์ Roaring หรือก็คือไททันจะโผล่มาเป็นจำนวนมากนั่นแหละครับจนสุดท้ายทุกคนก็จะตกอยู่ในความมืดชั่วนิรันดร์อนาคตอาจจะเกิดการ Roaring โดยที่ตัวของ The Knight เนี่ยอาจจะหนีเรามาจากการต่อสู้ หรือว่าบินหลบเรามาแล้วก็มาเปิดน้ำพุกลางงานเลยก็ได้ เพราะว่าเราเองก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่ Dark Fountain มันเปิดกลางในพื้นที่เปิดหรือว่าพื้นที่โล่งนั่นเอง และการที่จะหยุดเหตุการณ์นี้ได้ เดิมทีเราอาจจะพยายามคอยไล่ปิด Dark Fountain ที่เปิดอยู่กลางงานเนี่ยให้หมดนะครับ มันอาจจะเปิดหลายที่มากๆ แต่ก็เพราะว่ามันการที่มันเปิดหลายที่เนี่ยแหละครับ ก็เลยทำให้ตัวของคริสเนี่ยหรือว่าเราเนี่ยไปตามปิดกันได้ไม่หมดสักที จนสุดท้ายการปิดน้ำพุที่บริสุทธิ์หรือว่าทรงพลังมากที่สุดเนี่ย เพื่อให้น้ำพุขนาดเล็กนะครับ มันรวมกันแล้วสมดุลกับแสงได้ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ หรืออาจจะคิดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วน้ำพุที่บริสุทธิ์กว่าเนี่ยอาจจะอยู่ใน shelter หรือว่าอาจจะอยู่ในบังเกอร์ก็ได้ เพราะว่าที่เราเซ่บอกนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยมาจากบ่อน้ำพุที่เป็นความมืดอันบริสุทธิ์ ผมคิดว่าใน shelter หรือในบังเกอร์นั่นน่าจะบริสุทธิ์กว่านะ เพราะถ้าให้ผมเดาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแค่เรื่องการเข้าถึงของแสงในโลก Dark World ก็เท่านั้นเลย เพราะว่าถ้าเราเกิดว่าเรามอง Castle Town เป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆแทบจะไม่มีแสงที่สามารถเข้าไปถึงห้องเก็บของของโรงเรียนได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าคิดใน logic เดียวกันแล้ว ตัว Dark World ที่อยู่ในโลกของบังเกอร์เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเหมือนกัน เอาจริงป่ะดูแค่รูปก็น่าจะไม่มีทางที่แสงมันจะเข้าไปถึงอยู่แล้วอะ <laughs> มันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเชื่อว่าบังเกอร์เนี่ยน่าจะดูบริสุทธิ์มากกว่า เพราะฉะนั้นไม่แน่ไอ้บ่อน้ำพุที่ทรงพลังมากๆเนี่ยอาจจะมีอยู่ สองที่ในตอนนี้ก็ได้ ก็คือตัวของ Castle Town แล้วก็ในบังเกอร์เนาะและบางทีในตามเนื้อเรื่องเราอาจจะพยายามไปตามปิดในบังเกอร์แล้ว แต่ว่าความสามารถเรายังไม่มากพอ หรือว่า skill ของเราหรือว่า stat ของเรายังไม่มากพอเนี่ย ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะไปปิดได้ จนเหลือเพียงแค่ต้องไปปิดที่ Castle Town เพื่อ save โลกอย่างเดียว แต่เราจะรับกับตอนจบแบบนี้ได้จริงๆเหรอ ตอนจบอันน่าเศร้า ตอนจบอันน่าผิดหวัง ซูซี่จะรับกับตอนจบแบบนี้ได้จริงๆเหรอ ด้วยความรักที่เยือนมาถึงใจของเธอ ก่อน ก่อนที่ จะต้องเริ่มกัน พวกเราสามคนสัญญาอะไรไว้ได้ไหม ก่อนที่เราจะกลับไป ก่อนที่จะย้อนกลับไปก่อนทุกอย่าง ก่อนที่เราจะ reset หรืออะไรก็แล้วแต่ สัญญากันได้ไหมว่า ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น จะไม่ลืมกันนะ ซูซี่ อืม ผมสัญญา แม้ว่าจะต้องวนกลับมาที่นี่อีกกี่ครั้งก็ตาม ในความมืดนี้ พวกเราจะยังคงอยู่ด้วยกันเสมอ นั่นสินะ เราจะอยู่ด้วยกันเสมอใช่ไหม คริส เราเจอกันอีกฟากนะ เรื่องราวของ Deltarune ก็คือเรื่องราวของเราฮีโร่ ที่ต้องการจะทำลายคำทำนาย ต่อให้จะต้องติดอยู่ในห้วงเวลาอีกกี่ร้อยกี่พันรอบก็ตาม จริงๆแล้วมุกของการ reset เนี่ยเราเองก็พอที่จะทราบอยู่แล้วนะครับว่ามันเล่นกันตั้งแต่ใน Undertale แล้ว และอีกอย่างทุก save ใน Undertale นับว่าเป็น canon ทั้งหมด และ Deltarune เองก็คงไม่ต่างกันครับ หลักฐานที่ผมคิดว่าจะพอมาสมทบทฤษฎีนี้ได้เนี่ยก็คือ save เก่าของคริสที่ถ้าหากว่าเราเล่นครั้งแรกโดยที่เราไม่ได้มี save อะไรตั้งแต่แรกเนี่ยเราเข้าไปนะครับเราจะเจอ save ที่คริสเนี่ยทิ้งเอาไว้อยู่แล้ว แล้วเราเองก็ไป save ทับ อันเนี้ยมันคาใจผมมากว่าทำไมมันถึงมี save ของคริส ถ้าให้ผมเดาคือคริสอาจจะ save หรืออาจจะทำอะไรบางอย่างแบบทิ้งเอาไว้เพื่อที่ตัวเองจะได้ย้อนกลับมาได้ แล้วก็ไหนจะตัวบทเพลงของ Don't Forget อีกซึ่งผมรู้สึกว่ามันหมายถึงการที่ทั้งสามคนเนี่ยพยายามสัญญากันว่าเออจะไม่ลืมกันนะ หลังจาก reset รอบนี้ไปแล้ว แล้วก็ในบทที่ สี่ ที่ซูซี่บอกเกอร์สันว่าอยากให้เรื่องราวเนี่ยมันดำเนินต่อไปตลอดกาลจากทฤษฎีนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวของ Deltarune นะครับมันคงมีตอนจบเดียวจริงๆ ถึงแม้ว่าหลายๆคนคงอาจจะแบบบอกว่ามันมันคือสองตอนจบ แต่ในมุมมองผมมันบังคับคุณ reset อะ <laughs> มันก็ไม่น่าจะเป็นตอนจบปะ <laughs> technically มันก็ไม่ใช่ตอนจบถูกไหมมันคือการที่คุณต้องย้อนกลับไปเพื่อหา Secret หรือหา key อะไรบางอย่าง เพื่อที่จะปลดล็อกให้คุณสามารถไปต่อได้ มันเหมือนบังคับ soft lock นั่นแหละครับ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปแล้วเนี่ยเราไปหาอะไรล่ะ อะไรบางอย่างที่เราพลาดได้ อะไรบางอย่างที่มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นงั้นเหรอ อะไรบางอย่าง ที่ทำให้เราเป็นอิสระ Shadow Crystal เป็นไอเทมที่ได้จากการต่อสู้กับเหล่าบอสต่างๆ โดยแต่ละตัวเนี่ยจะมีเรื่องราวที่อาจจะน่าขนลุกพิศวงหรืออาจจะทำให้ฮึกเหิมด้วยซ้ำ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องที่เหมือนกันเลยก็คืออิสรภาพ อย่างเรื่องราวของ Jevil ใน chapter หนึ่งที่เราฟังมาจากลุงแมวเองเนี่ย แกเองก็จะบอกว่า Jevil นั้นได้พบกับบุคคลปริศนา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวมุมมองของเขาต่อโลกทั้งใบเนี่ยก็เป็นแค่เกม จนกลายเป็นบ้าและเชื่อว่าตัวเองจะทำอะไรก็ได้ เป็นอิสระโดยเชื่อว่าทุกอย่างมันไร้ความหมาย หรืออย่าง Spamton ที่พยายามสุดฤทธิ์สุดเดชที่จะทำให้ยอดขายของตัวเองมันสูงขึ้น ถึงขั้นว่าได้ใครก็ไม่รู้โทรมาช่วย แต่จู่ๆการที่ Spamton ยอดขายตกชีวิตตกต่ำตรงเนี้ย Spamton เองก็อาจจะเชื่อว่ามันมีอะไรบางอย่างควบคุมชีวิตเขาอยู่ มันมีอะไรบางอย่างที่ควบคุมโชคชะตาให้เขาลงมันอยู่ในจุดนี้ และได้แต่หวังว่าไอ้ร่างใหม่ที่เขากำลังจะได้เนี่ยจะคอยมอบอิสรภาพให้เขานั้นอยู่สูงกว่าโชคชะตา ให้หลุดพ้นและเป็นอิสระจากชีวิตอันไร้ความหมาย หรืออย่าง Roaring Knight ที่เราคิดว่ามันคือบอสตามสคริปต์แต่เราจะสามารถต่อสู้ชนะเขาได้ ด้วยความปณิธานและด้วยความตั้งใจทำให้สุดท้ายแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนเนื้อเรื่องในจุดนี้ได้ แม้อาจจะเล็กน้อยก็ตาม หรืออย่างเกอร์สันที่เชื่อว่าคำทำนายและโชคชะตาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมากำหนดตัวตนของเราได้ เราต่างหากที่ควรจะเป็นคนมอบความหมายให้กับชีวิตของเราเอง ทางเลือกของเราต่างหากที่มันมีความหมาย จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราฟังกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยก็มักจะเกี่ยวข้องกับตัวอิสรภาพอยู่ตลอดเลย ก็ยังมีเรื่องหนึ่งที่น่าสงสัยอยู่ว่าตัวของ Shadow Crystal เนี่ยที่มาที่ไปมันมาจากไหน ในตอนนี้เราเองก็รู้แค่จากปากของพี่ชอมว่าน่าจะมาจากใครสักคนหนึ่งจากตอนที่สามทำให้หลายคนเนี่ยคาดเดาว่าน่าจะมาจากตัวของ The Knight แต่ในมุมมองผมผมกลับรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้ ผมรู้สึกว่ามันดูประหลาดที่ตัวของ The Knight เนี่ยจะเป็นคนมอบตัวคริสตัลเหล่านี้ให้กับทั้งหมด ผมเลยเดาว่าน่าจะเป็นตัวละครอื่นซะมากกว่าแกสเซอร์เออแม่งอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้เลยผมนึกทางเลือกอื่นไม่ออกแล้วด้วยแหละ ผมรู้สึกว่ายังไงก็ มันไม่น่าใช่ The Knight อะผมรู้สึกแม้ว่าแม่งมันบิ่นมาจากดาบเลยก็เหอะ แต่ผมรู้สึกว่าถ้ามันมาจาก The Knight มันดูประหลาดมากเลยอะ อ่าสวัสดีครับ อันนี้โจโจ้นักตัดต่อนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้ โอ บี เอส นะครับ มันอัดแล้วก็ระเบิดไปรอบหนึ่ง เพราะงั้นผมเลยจะมาอัดใหม่ ผมเพิ่งนึกได้ว่ามันมีเนื้อหาของ Shadow Crystal อีกอันหนึ่งที่ผมไม่ได้เขียนเอาไว้ในสคริปต์นะ ผมขอผมเลยจะมาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยว่า มันจะมีห้องหนึ่งใน Chapter สี่ นะครับ ที่มีการพูดถึงตัวของ Shadow Crystal ด้วย อาจจะไม่ได้บอกตรงๆ แต่ว่าจากที่อ่านแล้วเนี่ยดูจะมีความเกี่ยวข้องนะครับ ก็คือและโศกเศร้าดั่งดาวตก สร้างลำธารจากน้ำตา อย่างช้าๆ จากน้ำอันขมขื่น บางอย่างได้เติบโตขึ้น ดังกระจก แล้วก็ผมเช็คจากในวิกิของ Deltarune เองด้วย แล้วก็จากในคอมมูเองด้วยเนี่ย ค่อนข้างที่จะเห็นพ้องต้องใจนะครับว่าตัว Dialog นี้เนี่ยค่อนข้างเกี่ยวข้องกับตัวของ Shadow Crystal ด้วย เพราะว่าตัวของ Shadow Crystal นะครับ เมื่อนำไปอยู่ในโลกของ Light World แล้วเนี่ย มันกลายเป็นเศษกระจกจริงๆนะครับแต่ตัวของ Dialog ตัวนี้ก็เนื้อหามันจะประมาณนี้ครับ ผมเองก็เดาไม่ค่อยถูกเหมือนกันว่ามันพยายามจะเล่าสื่อถึงอะไร ถ้าให้ผมเข้าใจเพียงอย่างเดียวเลยก็คืออาจจะเกี่ยวข้องกับตัวของนางฟ้าหละมั้ง เพราะว่ายังไงซะสุดท้ายแล้วตัวของบทเนี้ยมันเหมือนโดนตัดครึ่งมาให้อ่านนะครับ โอเค อันนี้โจโจ้นักตัดต่อเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผมเอาเรื่องของสมุดนี้เนี่ยไปคุยกับรุ่นน้องผมในช่วงในตอนตัดต่อเนี่ยแหละตอนว่างๆ แล้วน้องเขาก็สังเกตมานะครับว่าใน Chapter สามเนี่ยมันจะมี cutscene ที่เราเซ่พูดถึงเรื่องของ Dark World นั่นเอง โดยภาพประกอบเนี่ยก็จะมีตัวของแม่น้ำลำธารอยู่ด้วย ฮะแล้วก็ไม่นานครับตัวของแมวที่มีตาสีเหลืองชมพูเนี่ยก็โผล่ออกมา ซึ่งสีนี้เนี่ยมันตรงตามสีของแว่นสแปมตอน สีตาและคิ้วของเกอร์สัน และสีของทุ่งหญ้าที่จะปรากฏขึ้นในตอนที่ ห้า ด้วย เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับตัว Shadow Crystal มากมายขนาดไหนนะครับ สวัสดีครับ อันนี้โจโจ้นักตัดต่ออีกแล้วนะครับ รอบที่ สาม ละ ผมเพิ่งมาสังเกตได้ครับว่าใน Undertale เนี่ยถ้าคุณยังจำไม่ผิดนะ สีของการ spare เนี่ยครับมันจะเป็นสีเหลืองใช่ไหม ซึ่งโอเค ผมอาจจะหลอนผมเข้าใจได้ แต่มันจะมี Froggit ใน rune ครับตัวหนึ่งที่จะถามเราว่าเราจะเปลี่ยนสีของ spare เนี่ยจากสีเหลือง เป็นสีชมพูไหม ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็คิดนึกอะไรได้ก็คอมเมนต์มานะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอาวุธหรือว่าของสวมใส่ที่เราได้จากบอสเหล่านี้นะครับดันเป็นของที่มีคุณภาพดีมากๆ อย่างของ Jevil ไม่ว่าจะเป็น Devil Knife หรือว่าอย่าง Jevil Tail เนี่ยต่อให้ผ่านไป สี่ ตอนแล้วนะครับ แต่ว่าของชิ้นนี้เนี่ยก็ยังเป็นของที่ผมยังใส่อยู่ แล้วก็กล้าพูดได้เลยว่าดีกว่าเกราะหลายๆเกราะในปัจจุบันนี้อยู่พอสมควรเรียกได้ว่าไอเทมจากบอสทุกตัวเนี่ยยังเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่นั่นเองโดยเฉพาะ Black Shard และ Shadow Mantle ที่เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าเป็นไอเทมที่เราสามารถเอามาเคาน์เตอร์หรือว่าต่อกรได้กับไททันอย่างง่ายๆเลย ผมจำได้ว่า Black Shard นี่คือตีหลักพันเลยนะกับไททันผมงงชิบหายเลยแบบ ว้าว แล้วลุงแมวหรือว่าลุงชอมเองเนี่ยก็บอกด้วยนะครับว่าเมื่อเก็บ Shadow Crystal ครบ ห้า อันแล้วเนี่ยแกจะทำของมาให้ โดยอ้างอิงจากร้าน craft ไอเทมนะครับก็ไอเทมที่เป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยก็คือ Pure Crystal นั่นเอง หรือว่า Crystal บริสุทธิ์ ซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับจะเอาไว้ใช้ผสมกับ Thorn Ring แหวนที่เราจะได้จากการเล่น Snowgrave นั่นเองเพื่อ craft มาเป็น Twisted Sword ดาบที่มีคุณสมบัติที่เหมือนกับ Black Shard ทุกประการ นะครับ ของจริงผมเช็คโค้ดมาแล้วแม่งเหมือนกันเด๊ะๆเลย <laughs> โดยจากที่ผมเช็คมาในโค้ดของ Black Shard แล้วก็ Twisted Sword นะครับ ก็คือตัวของทั้งสองดาบนี้เนี่ยจะมี damage ที่เท่ากันเลย แล้วก็มีความสามารถในการปราบไททันได้เหมือนกัน ก็ผมดูโค้ดจากตัวเลขไอเทมแล้วอยู่ในเงื่อนไขบรรทัดเดียวกันเลยนะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันระหว่าง สอง ดาบนี้เนี่ยก็คือว่าตัวของโนเอลเนี่ยจะสามารถใส่ดาบ Black Shard ได้ แต่สำหรับไอเทม Twisted Sword แล้วจะมีแค่คริสเท่านั้นนะครับที่ใส่ได้ ถ้าผมแอบคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเป็นใน Snowgrave นี่คือจะให้ทั้งคู่นี้ใส่ดาบก็ก็น่ากลัวเหมือนกันนะแบบคริสใส่ Twisted Sword โนเอลก็ใส่ Black Shard ตีอะไรกันวะนะ <laughs> โอ้โห แล้วพูดถึงในโค้ดนะครับก็คือโค้ดของเกมนะครับได้เขียนคุณสมบัติของ Pure Crystal เอาไว้ว่าเงาความมืดที่ชำระล้างโดยแมวก็คือ จากลุงชอมเองเนี่ยแหละทำให้ผมเชื่อว่า Pure Crystal จึงมีโอกาสสูงมากๆที่จะส่งผลต่อในเรื่องในอนาคตด้วย กลับกันไปที่ของสวมใส่ต่างๆที่ทำให้เราสามารถต่อกรกับไททันได้ง่ายขึ้น หรือ Pure Crystal เองเนี่ยก็อาจจะส่งผลทำให้ของทั้งหมดเนี่ยครับมันมอบพลังอะไรบางอย่างเพื่อให้เราฮีโร่หรือว่าเราตี้ของเราเนี่ยสามารถต่อกรกับเหตุการณ์ The Roaring ได้นั่นเอง และเป็นอิสระจากคำทำนายนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งคือไอ้ Justice Act นี่ก็ยังไม่ได้มีคุณสมบัติบอกมาด้วย ก็อาจจะรีวิวคุณสมบัติของมันในช่วงนี้ก็ได้และนั่นคือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอบคุณที่ดูจนจบด้วย เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจริงๆผมตั้งใจว่าจะให้มันเป็นเล่าเรื่องของทั้งหมดเลยนะครับ จริงๆมันจะมีประเด็นเรื่องของใครเป็นอัศวิน แล้วก็จุดมุ่งหมายของคริสด้วยอะไรอย่างนี้และแล้วก็จริงๆจะมีพูดถึงตัวนางฟ้าด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าด้วยระยะเวลาที่ผมอยากจะลงคลิปไว้ก่อนซิลซอง แล้วก็ เนื้อหาอื่นนะครับที่ผมมาตามเช็คข้อมูลทีหลังว่าน่าจะต้องทำการบ้านเพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะอยากจะแบ่งเนื้อหานี้ไว้ก่อน เพื่อที่จะได้ลงก่อนซิลซองปล่อยนั่นเอง แล้วก็จะได้พักเบรกของซีรีส์นี้เนี่ยไปทำคลิปที่จะครบรอบ สิบ ปีของ Undertale ด้วยนะครับ ซึ่งจริงก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ แค่ว่าผมอยากจะหยิบเรื่องของเซฟของ Undertale มาเล่าทั้งหมดเลยก็เท่านั้นเอง เพราะว่าจริงๆแล้ว Undertale ค่อนข้างที่จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเซฟค่อนข้างเยอะเนาะ ข้อมูลหลายๆอันที่ผมเตรียมไว้นี่คือแทบจะเปลี่ยนภาพจำในแฟนดอมด้วยซ้ำ แต่โอเค ขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามทำคลิปบ่อยขึ้นเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาผมไม่ค่อยได้มีเวลาว่างสักเท่าไหร่เลย ตอนนี้ชีวิตเริ่มว่างขึ้นมาแล้ว แล้วก็เจอกันครับผม บ๊ายบาย ปิ๊ปี้